บัดนี้ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ของข้าพเจ้านางสาววิยดา ขันสูงเนิน ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิทระมาโนทานิ ปารมีหิจทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตลคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปราเทจะคาเมตลุวนาคาเนเคหวัทุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธาราวิสเมยคันธพนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะ ปานามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตาวิสุทธิสาลังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตคุณโยควาสาปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเลสมสัมภเวนะโลเกกทาจิจาจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสะทังวินโยหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลาภานียังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนตายะสุวาสุตัมปิ สมุป ปัสสตังมนาสิสุทธปสาทธานังปุญญาธิกานามะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนะโมขสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมาลาโสธนาสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลนะ กุสเล หุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมานียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังรัตนัสสตัมหะรัตถินทิวังคณเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตา ตถานุปาริจริยาสทาลตาจะปุญเยนะตถา สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัติโหตุโยเจทธรรมวินยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสยะจยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปด นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามาลาปะกะโทสามังวพุโทสุขโตวิมุตโตมาลาสาปาสาวินโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสานาทันจวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสตุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทารัสสะทาลี สาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศีรสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหัง ตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสามสีลทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตเทวะนิ เตนิทานโมมหาสังคสาปิสุวัต วิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาลาธาระตนาตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตุตยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสาติงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหันติหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุตวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาติง ปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายภิกขุสังคัญจยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสาริยปัสสาริตังวา พาหังสัมมินเชยเอวเมวสุทวาสีสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวทิตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักกิตเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุมกังสุสารติวเนตานิคหิตวะอินทริยาลคันติปันติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัตจมเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยกิจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมานาสิกโลทาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเอตถโวจา สิโลกมโนกสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมบุโน โอทาตปนะ โอทาตมนะสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปมะกลุงสุตวะพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคงสหสังอาถาสตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสงอเปเกนันตมัทธคงทิสาสาภาพุตาอาหุ ตัญจะสาพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิ คิลาหิอนุปุพโส ตัสสะสหสาวยคาภูมากาปิลวัฏวาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชะสหสาหิมวตายคานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายคานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสหสายคานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคิหิโกเวปุณสันนิเวสนังพิโยนังสตสหสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคิหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตาโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโหอินทานามามหาภารา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโหอินทนามามหาภารา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโหอินทานามามหาภาราอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุวิโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโหอินทานามามหาภาราอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังหัตตลาโถทักขินีนวิรุหโกปัจจิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาอาทังสุวรรณีกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสตามายากุเตนทุ เวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจาปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพโลสุยวาชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราจุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาวิสาลาสหตชกากัมพลาสตลาอาคูปายาคาสหยาติปิยามุนาตตลาถาจาอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราชีสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาติวนามัตชปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุโท สันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนามรณังสุพุทธังชิตาวชิรหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราเวทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนางลาโหภัทโมปาขโมสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสีติทัตถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวาสโวเสโทสักกูปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหัมบุเทวาชลมาคิสิขาริวาอริทกาจโรชจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยาลุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทเสเตทัตถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสัสสิโนทเสเตทัสถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวขณสาสหาโอทัตไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหาลคชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปจุโนโยติสาอภิวัสติทเสเตทัตถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมภิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทสิติทัสถากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสาสิโนโมธามานาภิกามุงเพียภิกขูนังสมิติงวนังสเทเตเทวเนกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุธาชาติมาคีลังโอคตินามนาสาวังทะเคโมคาตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสภามโลกานังมหาพามาปิติทาติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสธาอิสราอาคูปัจเจกะ วะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาอภิกามีปัสสากันหาสามันทิยัง เอถาคันหาถาพันธาถาลาเคนะพันธมาโทโว สมันตาปริวาเรถามาโวมุญจิทาโกจินังอิติตาถามหาเสโนกนหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหาจาสลังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธานายันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสาพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลุง สุตวะพุทธศาสนางวีตลาเคหิปกามงเนสังโลมัมปิอินชยงสเพวิชิตสังขามาพยาติตายาสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตัง อเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหูสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังปุตตทารัสสังคโหอนากุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมาจริยาจะยาตกานันจะทังคโห อนาวัชชานะนิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปามาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวาจัสสตาสมานานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะพัมมาจริยัญจะอริยสัจจานาทัสสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธสาโลกธรรมเมหิจิตตังยสานากัมปติ อโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพทะมะปราชิตาสัพพทาสุทิงคชันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาโหรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสามังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขายังวิลคังอมตังปณีตังยะทัสสคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสามาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัทังสะ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิโยคานิโหนติเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังคีรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐาโมทานิพุติงพุชมานาอิทัมปีสังคีรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวังวิรัต จิตตายะติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุฬหิชันธานิพันติทีรายะทายัมปทีโปอิทัมปีสังคีรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรษ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพัมมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถาโลปัสสชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตะมิตัง ภาสิตามิทางเตนะภควตาชานาตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปารามาปารายมาอิติกิรายมาปิตากสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมา นายะคะเหนะมาอาการะ ปาริวิตาเกนะมาทิฏฐินิชานาขันติยามาภพารูปตายมา สามาโนโนคาลุยะถาตุเมเหอัตนาวะชเนยะทาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูคลหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาทินาอหิตายะทุขายสังวาตันติอัฏฐตุเมเหปชาเหยะทายะถาตุมเหอัตนาวาชาเนยะทาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมาสมตาสมาทินาอหิตายะ สมาธินาหิตายะสุขายะสังวตันติอัตตุเมหิอุปสัมปัชชะวิหาเรยธาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปนียสูตรอุปนียติชีวิตมาปมายุงชลูปนิตัสสนสันติตานาอีตังพยังมรณิเปกมาโนปุญญานิกยิลาถาสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมาปมายังชลูปนิตัสสนสันติตานาอีตังพยังมรณิเปกมาโนโลกามิสังปชเหสันติเปโคโยทากายเยนะสังยโมวาจาอุทาจ เตตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีว มาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมะ วหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสาเพสังขาราอนิจจาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสาเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพินทติติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสาเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถาเมเกทุติยังอหุตากิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจะอารามาลุขเจตยานิมนุสาพยตัจฉิตาเนตังโคสรนังขีมัง เนตังสรมุตตมังเนตังสรมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆจะ สรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะอัตถังขิกังทุกขุปัสสมาคา ปะสมา คามินังอีตังโคสรนังเขมังอีตังสรมุตตมังอีตังสรมาคัมมาสาพาทุกขาปมุจจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทรัตตคาถาอติตังนานวาคเมยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะติตัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทา มนุภูหาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวากิจมาตาปังกูชัญญะมรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามตันทิตังตังเวภัทเทกะละโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหะปัจจเวกขณะปทาแปชราธัมโมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ มา พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิพ มรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปากังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหังปัจเวกิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาปยาปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาโหนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตัง ปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ ขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูจิตา โสติงกโลนเตทาวิหารมันตลีเทลาจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจอิสลาสัปปนภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชายีปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมทาราจปุคลา สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรขาตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาแปลหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส อัญญสิทาปุญญสิทานิกาตาสายานัญญานิกาตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชเต อัญเยมัชตะเวลิโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกาจตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยง มายาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมาปทันจาปะปนตุเตสาสาชิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น ขอสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและ และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าค่ะ และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้า และขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิ